พบอาวุธสงครามชนิด M79 พร้อมปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมากซุกซ่อนอยู่บริเวณสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหลังเก่า อาวุธสงครามชนิด M79 ที่ถูกยิงแล้วแต่ไม่ทำงานระเบิดแสวงเครื่อง2ลูกพร้อมด้วยเหล็กปลายแหลม 25 อันปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ 4 กระบอกมีด 2 ด้ามระเบิดปิงปอง 6 ลูกน็อตและลูกเหล็ก 4 ถุงพร้อมด้วยกระสุนปืนจำนวนหนึ่งเป็นอาวุธที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลดุสิตเก็บกู้และรวบรวมได้จากภายในทำเนียบรัฐบาลหลังได้รับแจ้งจากแม่ค้าขายอาหารในทำเนียบรัฐบาลอาวุธเหล่านี้พบในบริเวณสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหลังเก่าก่อนแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนางเกษรรอดเพชรไทยอายุ 52 ปีแม่ค้าขายอาหารซึ่งเป็นผู้พบระเบิดกล่าวว่าช่วงเช้ามาทำความสะอาดร้านเพื่อเตรียมขายของแต่พบสิ่งของจำนวนมากซุกซ่อนอยู่มีลักษณะคล้ายระเบิดจึงรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบตำรวจได้เก็บของกลางทั้งหมดส่งให้หน่วยตรวจพิสูจน์และเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง